สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับผมเอ็มกับช่อง PM ford นะครับผมวันนี้จะพามาดูนะครับที่ถอดยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะครับที่อยู่ในรถยนต์ Ford ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็จะเป็นรถยนต์ Ford ที่เป็น สี่ ประตูนะครับผมว่าอยู่ตรงตำแหน่งไหนกันบ้างนะครับผมถ้าใครพร้อมที่จะรับชมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford กันก่อนนะครับ ใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมกันได้เลยครับ ที่ถอดยางอะไหล่กับแม่แรงเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังตรงนี้นะครับ จะมีวิธีการเอาออกก็คือเราจะมีตัวนี้นะครับเชือกด้านล่างตัวนี้นะครับจะเป็นตัว S ตัวนี้นะครับให้เราดึงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะเจอที่ถอดยางอะไหล่นะครับอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่จะเป็นซองแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะต้องการจะแขวนตัวนี้นะครับเราสามารถแบบนี้ไปเกี่ยวกับที่พนักพิงศีรษะด้านหลังได้นะครับ และอีกตัวหนึ่งคือแม่แรงนะครับผมแม่แรงเนี่ยจะอยู่บริเวณด้านหลังนะครับตัวนี้เราต้องพับลงมานะครับจะมีสายเล็กๆนะครับอยู่บริเวณระหว่างตรงนี้สองที่นั่งนี้นะครับเราจะดึงออกมานะครับตรงนี้ ด้านล่างตรงนู้นนะครับจะมีแม่แรงอยู่นะครับ นี่ครับแม่แรง แล้วก็จุดการไขถอดยางอะไหล่นะครับจะอยู่บริเวณที่กระบะท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน นี่เดินมาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เรามองเข้าไปมันก็จะเจอเหมือนเป็นกลวยเล็กๆนะครับเราแทงเข้าไปอย่างนี้ฟึบนะครับแทงเฉียงเข้าไปแล้วก็หมุนนะครับยางอะไหล่ก็จะลงมานะครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับที่ถอดยางอะไหล่แล้วก็แม่แรงนะครับที่อยู่ในรถยนต์ Ford กระบะสี่ประตูนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ